อันต่อไปก็คือตอนนี้คือเรียนปริญญาเอก ตอนที่มาเรียนเอกเนี่ยมันก็จะเรียนวิชาที่เกี่ยวข้องกับสาขากายวิภาคที่เราต้องเรียน แล้วก็ตัวหนึ่งที่ต้องเรียนก็คือวิชาเกี่ยวกับสมอง เรียกว่า neuroanatomy หรือว่าประสาทกายวิภาคศาสตร์ค่ะ เกี่ยวกับสมองไขสันหลังเยื่อหุ้ม
โอ้โฮ
แล้วก็หน้าที่ของมันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งเป็นวิชาที่จัดว่ายาก พอพอเข้ามาเป็นเด็กที่ในส่วนกลางเนี่ยค่ะ การเดินทางมันจะลำบาก
อือฮึ
เพราะรถติด เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเหล่านักศึกษาไม่ว่าโทหรือเอกก็จะสุมหัวกันติวหนังสือกันอยู่จนดึก
ครับ อือฮึ
ดึกประเภทแบบว่าสามสี่ทุ่มห้าทุ่มบางทีก็คือค้างมันที่ห้องเรียนนั่นแหละ วันหนึ่งเรากำลังตื่นเช้าเราจะต้องสอบวิชาเนี้ยค่ะ เกี่ยวกับระบบประสาท ทีนี้ก็อ่านหนังสือกันจนสติแตกอะในกลุ่มก็มีประมาณสี่ห้าคนก็อ่านหนังสือกันจนแบบไม่ไหวแล้ว พี่ที่สนิทกันก็เลยแบบว่าไปเราไปร้านสะดวกซื้อข้างๆกันเถอะอะไรเงี้ย แต่แล้วไอ้พี่คนเนี้ยตอนที่ชวนก็คือเราคนอื่นก็กำลังเก็บข้าวเก็บของไอ้พี่คนเนี้ยก็แบบว่าหันไปที่โต๊ะ โต๊ะกลางในห้องอ่ะ มันจะเป็นโต๊ะไม้ขนาดใหญ่มาก ตรงกลางเนี่ยจะมีชิ้นส่วนของสมอง
โอ้โฮ
วางอยู่
ครับ
อ่ะอ่ะสมองมนุษย์ปกติเนี่ยค่ะ ถ้าเรามีชีวิตอยู่แบบเนี้ย สมองมันจะนุ่มนิ่ม เหมือนกับเต้าหู้อ่อน เต้าหู้ไข่อะค่ะ
ครับ
ทีเนี้ยถ้าจะเอาอันนั้นมาเรียนเนี่ย จับทีเดียวก็เหลวแล้วถูกไหม
ถูกครับ
อ่า ถ้าสมมติจะไปให้นักศึกษาเรียนก็จะดองก่อน มันก็จะแข็งขึ้นมานิดนึง
อ๋อ
อารมณ์ประมาณเต้าหู้แข็ง
อืม
กระบวนการเนี้ยเรียกว่า plastination ค่ะ ซึ่งไอชิ้นชิ้นก้านสมองอันเนี้ยเป็นทำ
อ๋อ
plastination เอาไว้ อธิบายหน้าตาของก้านสมองก่อน มันจะเป็นก้านทรงกระบอกลงมา แล้วก็จะมีก้อนเป็นก้อนๆวงรี ทรงรีอ่ะประกบกันอยู่สองข้าง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันจะมีเหลี่ยมมีมุมถูกไหม
อะฮะ
มันมันจะไม่แบบว่ากลมๆ มันจะแบบมีเหลี่ยมมีมุมเวลาวางเนี่ย มันควรจะวางอยู่ได้เฉยๆ ไม่ควรจะกลิ้งไปมา
โอเค
อ่าทีนี้ไอพี่คนนี้ย้อนกลับมาที่อีเจคนนี้ มันก็แบบโอ๊ยไม่ไหวแล้ว อาจารย์ อาจารย์ช่วยบอกข้อสอบหนูสักข้อสิคะ
อุ๊ย
นะ
เออ
หลังสิ้นเสียงมันก้านสมองที่มันวางอยู่กับโต๊ะก้านสมองเนี้ยวางอยู่เกือบกลางโต๊ะอ่ะพี่กลิ้งกรุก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 มาแล้วก็ตกลงบนเก้าอี้
อุ๊ย
หงายด้านที่มีเข็มหมุดปักขึ้นมาปึ้ง มันจะมีอ่าโครงสร้างโครงสร้างหนึ่งที่โดนเข็มหมุดปักอยู่เป็นเข็มหมุดสีฟ้า หันอีเนี่ยปึ้งขึ้นมาแล้วก็แบบเฮ้ยในห้องก็กรี๊ดกันแล้วก็วิ่งออกมา
ครับ
สักพักหนึ่งเฮ้ยแกเข้าไปดูก่อนปักอะไรวะก็ไปดูแล้วก็จำไว้
ออกตรงนั้นเลยเหรอ?
ออกข้อสอบใช่ออกอันนั้นแต่ไม่ได้ออกตรงๆไม่ได้ถามว่าอันนี้เรียกว่าอะไรแต่ถามว่าแบบที่ relate กับอันนี้เหมือนกับว่าหน้าที่ของมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ออกจริงๆหนึ่งข้อเขาบอกว่าเจ๊เจ๊บอกให้อาจารย์บอกทำไมบอกแค่ข้อเดียววะ
อืม เฮ้ย อ้าว
<laughs> แต่ตอนนั้นคือทุกคนแบบบึ้มออกจากห้องบางคนคือกลับบ้านเลยนะ
ก็ ไม่ ก็เมื่อกี้ย้อนคำพูดไป บ เขาบอกว่าสักข้อหนึ่งไม่ใช่เหรอ?
ใช่
เออ ก็ข้อเดียวพอดีอืม
ก็แกถามข้อเดียวไม่ใช่อะไรก็คงแบบ
ถูกถูกครับ
อะไรหล่อนอะไรข้อเดียวอะไรเงี้ยโอเคอันนั้นก็คือตอนที่ปีที่หนึ่ง
ครับ
ปีที่สองเราขึ้นมาเป็นรุ่นพี่แล้วก็จะมีน้องปีหนึ่งเข้ามาอ่าน้องเนี่ยมันก็จะมีวิชาที่เราเรียนเป็นวิชากลางของคณะค่ะซึ่งมันก็จะมีการติวหนังสือให้กันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยในฐานะที่แบบว่าประมาณรุ่นพี่อะไรเงี้ยน้องก็จะมาขอให้ติวให้พี่ติววิชานี้ให้หน่อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าในห้องเดิมเหตุเกิดในห้องเดิมก็ก็ติวหนังสือกันปกติติวกันไปพักหนึ่งจนถึงประมาณสักสามทุ่มกว่าๆ
ครับ <chuckles> อือฮึๆ
ไปไปไปออกไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะเราก็ปิดห้องก็เดินกันไปสี่ห้าคนแล้วก็มีรุ่นน้องปอโทไปด้วยตอนที่เดินผ่านไปอ่ะสักพักมันก็มีน้องผู้หญิงคนนึงอ่ะมันก็กรี๊ดขึ้นมาแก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 อะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
ถามว่าแนนเป็นไร
เออ
ฉันเห็นฉันเห็นข้างบนห้องแลบฉันเห็นคนบนห้องแลบ
เออ เออ
บอกว่าเขาบอกว่าเขาเห็นเป็นเงารูปร่างคนโบกมือบายบายให้เขาตอนนั้นเราไม่รู้อะไร
ครับ
ตอนที่ผลสอบออกมาน้องคนนี้สอบไม่ผ่านวิชานี้น้องต้องลาออกจาก major
ครับอือ
เหมือนกับอาจารย์อะมา
ๆ ๆ ๆ
bye bye หนูไม่ได้อยู่สาขาเราแล้วนะหนูต้องย้ายไปสาขาอื่น
โอ้โฮ เป็นลางเลยนะ เป็นลางแบบว่า เอออา
ใช่ใช่
บ๊ายบายเธอคนอื่นไม่เห็นหรอก
ใช่ใช่ ใช่ bye bye เธอ
แต่คนนี้เห็นคนเดียว
ใช่
เอออ๋อ
แล้วมันก็คือหลอนมันก็กลับบ้านไปเลยวันนั้นค่ะแล้วก็จะมาถึง part สุดท้ายก็ตอนนั้นมาเป็นอาจารย์ฝนฝนเช่าหออยู่ฝั่งตรงข้ามมหาลัยเป็นคนมาทำงานเช้ามากแบบเริ่มงานแปดโมงครึ่งเนี่ยหกโมงครึ่งเนี่ยมาแล้วอ่าทีเนี้ยเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นช่วงเช้านะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าวันนั้นน่ะฟ้ายังไม่ไม่สว่างเท่าไหร่เพราะว่ามันครึ้มกิจวัตรประจำวันก็คือว่าเราจะเอากระเป๋าไปไว้ในห้องทำงานอธิบายห้องทำงานก่อนมันจะเป็นซอกระหว่างตึกมีทางเดินนะคะขวามือคือห้องทำงานเราซ้ายมือคือห้องแลบกรอสของมหาวิทยาลัยนี้ซึ่งอยู่ที่ชั้นหนึ่ง
ครับ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อืมทีนี้ห้องทำงานเราอ่ะจะต้องเดินออกมาแล้วก็จะเดินอีตรงซอยระหว่างห้องทำงานฝั่งหนึ่งกับห้องกรอสฝั่งหนึ่ง
อือฮึ
ฝนก็เดินดอกแดกดอกแดกไปจะไปหาข้าวกิน
ครับ
ก็เดินเดินเดินไปเจ้าหน้าที่ห้องกรอสจะมาทำงานเช้ามาก
อือฮึ
เขาก็จะเปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างพื้นห้องกรอสกับพื้นถนนที่ไอซอยที่เราเดินอ่ะมันเท่ากันสักพักหนึ่งเราก็หันไปเห็นในห้องนักศึกษาคนหนึ่งคือเหมือนกับตัวสูงประมาณฝน
ครับ
เป็นเด็กผู้หญิงผมบ๊อบตัดหน้าม้าใส่แว่นกรอบกระ
อือฮึ โอ้โฮ ชัดเลย
เป็นเด็กคณะแพทย์เพราะว่ากาวปักเขียวเห็นชัดมากเพราะมันเป็นกลางวันแล้วไฟเปิด
อือฮึ
มันก็เดินผ่านไปในใจชื่นชมอืมนักศึกษามาเช้าจังเลยเอามาทวนแลบตึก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 ก็คือเดินผ่านมันก็จะเป็นหน้าหน้าต่างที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 ค่ะเดินผ่านไปสองหน้าต่างน้องยังอยู่ไปหน้าต่างที่สามน้องหายเดี๋ยวชะโงกดู
ครับ
ชะโงกเขย่งดูคิดว่าอะไรรู้ไหมคะคิดว่าน้องแบบทำอะไรร่วงหรือว่าก้มลงไปผูกเชือกรองเท้า
ใช่ เออใช่ ๆ ๆ ครับ
น้องหายไม่เห็นวิ่งอ้อมไปดูทางฝั่งประตูหน้าประตูห้องเปิดอยู่ไม่มีคนเฮ้ยไม่มีเตียงด้วยมันเป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดห้องเพราะกำลังจะทำบุญงานพิธีพระราชทานเพลิงศพอาจารย์ใหญ่ไม่มีห้องละไม่มีเตียงอยู่แล้วไม่มีใครมาดูแลบแล้ว
โอ้โฮ เออ เออ
แล้วฝนเห็นใครตั้งสติได้ปุ๊บวิ่งย้อนกลับทางเดิมพี่ก๊อกวิ่งตึ๊ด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 กลับไปกลับไปห้องทำงานเปิดประตูล็อกห้อง
อุ๊ย ครับ เออ
ล็อกประตูกรึกยืนหอบเขาต้องเข้ามาไม่ได้
โอ้โฮ
เขาจะเข้าห้องเราไม่ได้
เขามาได้
แล้วก็คิดในใจ
เออ
ใช่เขาไม่ต้องใช้กุญแจ
ใช่ครับ
<laughs> พอตั้งสติได้ว่าเขาไม่ต้องใช้กุญแจนี่ว่าเขาไม่ต้องใช้กุญแจค่ะเขาเดินเข้ามาไปเลยค่ะไปอยู่ที่อื่นเลยค่ะครึ่งเช้าข้อสงสัยอ่ะ
ครับ
มันมาเฉลยตรงที่เราไปเล่าให้เพื่อนที่เป็นอาจารย์
ครับ
รุ่นน้องเราฟังเราก็อธิบายลักษณะของเด็กผู้หญิงคนนี้ให้ฟัง
ครับ
น้องคนนี้พูดชื่อขึ้นมาว่าตืดตืดเขาพูดชื่อเด็กผู้หญิงคนนึงออกมาสองพยางค์เฮ้ยแต่เขาเสียไปเขาเสียไปตอนไปออกค่าย
อุ๊ย เออ
ในในคณะเนี่ยจะมีชมรมที่ไปออกค่ายพัฒนาชนบทแล้วปีหนึ่งก็คือปีพศสี่สิบ เอ็กซ์ ตอนนั้นฝนจบโทแล้วไปเรียนเอกน้องคนนี้ก็คือน้องคนนี้เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับเด็กผู้หญิงที่เสียชีวิต
ครับ
คือว่าในรุ่นปีเขาเนี่ยมีเด็กไปออกค่ายฝนตกหนักรถที่พาไปอ่ะตกเหว
โอ้โฮ
มีนักศึกษาเสียชีวิตสองท่าน
ครับ
ท่านหนึ่งเสียชีวิตที่ที่นั่นเลย
ครับ
อีกท่านหนึ่งคือกลับมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลของเราแล้วก็น้องบริจาคร่างเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วก็เป็นอาจารย์ใหญ่โครงกระดูกที่ภาคซึ่งฝนไม่รู้ฝนไม่รู้จักเขาฝนไม่รู้ข่าวนี้ฝนไม่รู้เลยว่ามีเรื่องนี้ฝนไม่รู้เลยว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงเพื่อนก็บอกว่าเพื่อนเราคนเนี้ยเสียแล้วก็มาเป็นอาจารย์ใหญ่ที่ภาคป้าเนี่ย
ครับ โอ้โฮ หน้าตาทรงผมกรอบแว่น ชัด
ถูกแต่เราได้ไปเห็นรูปเขาที่หลังนะอ่าพอไปดูในในใน yearbook อ่ะ
ครับ
อ่ามันมีรูปของเขาสมัยแต่ก่อนแล้วก็แบบว่าแต่เป็นคนละชุดกัน
ครับ ครับ
แต่คิดว่าอาจารย์อยากจะให้เรามาเห็นในฐานะนักศึกษาตอนที่เราเรียนอยู่เพราะว่าเขาเป็นคนตั้งใจเรียนค่ะ
ครับ
ใช่ใช่